สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีในช่วงบ่ายของวันที่ 5 ตุลาคม 2564 กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับ วันนี้เรามาพูดในประเด็น ในเรื่องของอดีตผู้กำกับโจ้กันหน่อยท่านผู้ชมครับ ดูจากการ สอบสวนจากการสืบสวนจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ ดูท่าทางจะลามไปพอสมควร นะลามไปถึง ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ อาจจะต้องลามไปถึงหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมศุลกากร นะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกษียณอายุไปแล้ว หรือบางท่านอาจจะยังอยู่ในอายุราชการ คดีผู้กำกับโจ้เนี่ยเราแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่ใช้ถุงดำคลุมหัว อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะเนื่องจากว่ามีประจักษ์พยานค่อนข้างชัดก็คือกล้องวงจรปิด มีพฤติการใช้ถุงคลุมหัวถึง6ชั้น นะ แล้วก็สุดท้ายผู้ต้องหาคดียาเสพติดเสียชีวิต ซึ่งก็มีกระแส ตามข่าวที่บอกว่าผู้กำกับโจ้นั้นอดีตผู้กำกับโจ้นั้นเรียกเงิน2ล้านเขาจะให้1ล้าน แต่ไม่ยอมคลุมไปคลุมมาผู้ต้องหา ก็เลยเสียชีวิตแล้วยังปล่อยไปอีกหนึ่งคน นะครับยังปล่อยไปอีกหนึ่งคน คดีข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ย คาดว่าจะน่าส่งพนักงานอัยการได้ประมาณเดือนพฤศจิกา แต่ว่ายังไงก็ยังคอยติดตามอยู่ดีนะครับต้องยอมรับว่าอดีตผู้กำกับโจ้นั้นมีเงิน นะมีทรัพย์สิน 500-600 ล้านไม่ใช่ธรรมดานะครับยศพันตำรวจเอก แต่นี่ก็ต้องดูติดตามกันต่อไปและคดีที่ปล่อยผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งถ้าเป็นคดียาเสพติดอันนี้ก็เป็นความผิดนะครับตำรวจอย่าเพิ่งมองข้ามอย่าเพิ่งละเลยอย่าเพิ่งปล่อยข้อหานี้นะครับ ผู้ต้องหาคนหนึ่งเสียชีวิตจากการใช้ถุงดำคลุมหัว และอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดเช่นเดียวกัน อดีตผู้กำกับโจ้ปล่อยไปก็เป็นความผิดนะครับ นะแต่มานี่มาดูเรื่องอีกคดีหนึ่งของผู้กำกับโจ้คือคดีรถหรูครับ หลังจากผู้กำกับโก้ถูกจับในคดีถุงคลุมหัวแล้วก็มีการสืบสาวราวเรื่องเนื่องจากว่าเป็นตำรวจรวย 500-600 ล้าน เป็นว่าที่ นะลูกเขยของผู้บัญชาการภาค นะว่าที่ลูกเขยผู้บัญชาการภาค นะคนก็เลยเกรงกลัว อยู่พอสมควร รถหรู 410 คันครับ วันนี้ความปรากฏจากการแถลงของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบ.ตร.ออกมาแถลง ว่า การที่ไปตรวจรถ 410 คัน ซึ่งเป็นรถหรูอยู่ในเครือข่ายของอดีตผู้กำกับโจ้ หรือว่าอดีตผู้กำกับโจ้ที่ครอบครองรถ 410 คันอยู่นั้นเนี่ยมันมาจากไหนอย่างไร ปรากฏว่า นะ เป็นรถที่ขโมยมาจากมาเลเซียเนี่ยประมาณ 270 คัน คือ 270 คันโดยประมาณเนี่ยมาจากต่างประเทศ นะจากสิงคโปร์จากมาเลเซียเขามีการแจ้งหายที่มาเลเซีย และรถนั้นหรูเหล่านั้นมาโผล่ที่ประเทศไทย และที่ น่าสังเกตเป็นอย่างยิ่งอีกประการหนึ่งก็คือว่า รถจำนวนไม่น้อยนะครับ แจ้งหาย ก่อนยึดเนี่ยประมาณ 101 คัน แจ้งหายหลังตรวจยึดนะครับ คือไปตรวจยึดเรียบร้อยแล้วถึงมีการแจ้งหายเนี่ย169 คัน ดูให้ดีนะครับรถยังไม่ได้แจ้งหายแต่มีการตรวจยึดแล้วเนี่ยประมาณ169 คัน แจ้งหายก่อน การตรวจยึดเนี่ย101 คัน ทำไมรถเหล่านั้นจึงมาจากมาเลเซียมาจากสิงคโปร์มาเลเซียค่อนข้างเยอะ แสดงให้เห็นว่ามันจะต้องมีขบวนการสีกากี อย่างขบวนการใหญ่เลยล่ะครับพอๆกับค้ามนุษย์เลยทีเดียวผมว่าอย่างนั้นนะเพราะรถหรูในบรรดา410 คันเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ เริ่มทำมาตั้งแต่รองผู้กำกับโจ้เป็นสารวัตร ผมจะมีเครือข่ายตำรวจศรีกากีอยู่มากพอสมควรกรมศุลกากรไปถึงไหนครับ ต้องดูด้วยนะครับอย่ามองข้าม กรมศุลกากรนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นอดีตผู้กำกับโจ้ถ้าดูตามนี้แล้วตามคำแถลงของท่าน พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์แล้วเนี่ยนะ ได้ทุกดอก จะต้องเป็นขบวนการที่นำรถข้ามชาติ ได้ทุกดอกหนึ่ง มีการจับกุมแล้วได้เงินรางวัลครับ นะดอกหนึ่งได้ไปแล้วสอง มีการขโมยรถมาเนี่ยได้ของฟรีมา ก็ซื้อในราคาถูกมาก ประมูลก็ราคาถูก พูดง่ายๆมีแต่ได้ก็ได้จะต้องเป็นกระบวนการข้ามชาติอย่างแน่นอนถ้ามองเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเอามาขายแพง ภาษี ก็ไม่ต้องเสียอะไรมากมาย นะครับจะต้องมีการร่วมมือกับศุลกากรผมมองอย่างนั้นนะครับในฐานะเป็นนักกฎหมาย นะในฐานะเป็นนักกฎหมายวันนี้จึงออกมาพูดสั้นๆฝากไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเรื่องนี้ต้องเอาจริงเอาจังนะครับกระบวนการลักษณะค้ารถข้ามชาติเนี่ยผมเองเนี่ยไม่ใช่หรอกผมเคยรถหายฮะ เมื่อปีพ.ศ. 2512 รถเบนซ์ผมหายไปคันหนึ่ง โอ้ยนะครับเป็นเรื่องที่เจ็บใจมากและจับไม่ได้ นะผ่อนเดือนละ 50,000 กว่าเกือบตายนะครับตอนนั้นผ่อนรถได้ประมาณสัก2 ปีรถหาย เพราะหัวอกของรถหายเนี่ยนะครับ มันไม่ธรรมดาหรอกครับ เรื่องรถหายในประเทศไทยรถหายนอกประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องพยายามติดตามเรื่องนี้ให้จริงจังนะครับ รถหายในประเทศก็เช่นเดียวกันวันๆไม่ใช่น้อยนะครับท่านลองไปดูสถิติข้อมูลให้ดี มีการหายกันตลอด นะแต่ว่าคดีรถหรูผู้กำกับโจ้เนี่ยจะเป็นแก๊งเดียวกันบ้างหรือเปล่านะครับ ผมจำได้เนี่ยรถผมหายเนี่ยพอพวกเขาโทรเช็คไปที่เรือนจำแห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแถวถนนงามวงวานเนี่ยโทรไปถามอย่างนั้นเลยก็จะมีแก๊งอยู่สมัยนั้นนะครับสมัยนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้จึงหยิบยกประเด็นรถหรูผู้กำกับโจ้ จะต้องมีโยงใย ระดับบิ๊กของตำรวจแน่นอน ผมเชื่อว่านะครับและจะต้องเป็นขบวนการที่ใหญ่ที่มีสีกากีร่วมกัน กับศุลกากรนะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้ร่วมแน่นอนแม้กระทั่งกรมขนส่งนะครับ เรื่องทะเบียนปลอมเรื่องการออกทะเบียนต่างๆนี่ขนส่งกรมขนส่งนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ ผมเคยทำคดีรถลักรถพวกเนี้ย นะจึงรู้ว่าอ๋อมันมีกระบวนการปลอมทะเบียนการออกทะเบียน นะซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหลายสมัยก่อนนะครับเชียงราย สมุทรปราการ หลายๆจังหวัดเนี่ยครับมีการออกทะเบียนปลอม สวมทะเบียน นะบางทีรถไฟไหม้เอามาสวมก็มี นะมาสวมรถหายนะกระบวนการเหล่านี้ฝากไปยังรัฐบาลนะครับเอาจริงเอาจังด้วย นะผบ.ตร.สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาจริงเอาจังอยู่แล้วนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาต้องหันมาดูสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ ตำรวจรวยระดับ 500-600 ล้านไม่มีใครมองเห็นเลยเหรอครับ อดีตผู้กำกับโจ้ นะไม่มีใครมองเห็นเลยเหรอครับ มันเป็นไปได้ยังไง นะ เงินเดือนสารวัตรเงินเดือนเท่าไหร่ครับลองถามตำรวจที่เขาดีๆกันน่ะ เงินเดือนผู้กำกับเท่าไหร่ครับ มันกี่หมื่นบาทแต่รวยกันเป็น 500-600 ล้านมีรถหรูอยู่ในครอบครอง400กว่าคัน แต่ผู้ใหญ่มองไม่เห็นเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกครับ วันนี้ความเมื่อปรากฏบอกว่าโอ้โหนะครับรถขโมยจากมาเลเซียประมาณ270คันแต่มาอยู่ในความครอบครองของอดีตผู้กำกับโจ้อย่างเงี้ย นะฮะมันคืออะไรนะครับอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาแน่นะครับก็ฝากประเด็นนี้ไว้สำหรับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ